ธรรมชาติบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ ทะเลหมอกสวยนะคะเด้อ นี่ ฝนตกแล้วมันก็สิเป็นอย่างนี้แล้วว่าตอนสายๆนี่จะสิแดดหรือสิ หนูคิดว่าต้องแดดนะคะ ค่ะ สวยเนาะ เข้ามาเร็ว จ้า อันนี้เป็นโซนทาง โรงเรียนนะคะเด้อ หมอกเต็ม ฟังเสียงเขียด ธรรมชาติ เขาลงรอยเอาเขียดเอาอึ่ง บ้านหาเลยค่ะ หมอกทั้งเบิด ตื่นมาเห็นอากาศมันก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปสิละเลาะเบิ่งนาบ่ ไปเลาะเบิ่งนาอีกเนาะ ไป เก็บขี้เหล็กไปออม วิ่งมาเลยไม่ต้องขึ้นรถวิ่ง เออ ส่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ป่าเฮ้ย เดินสองหางนะคะ อย่าเด้อ พาเที่ยวเบิ่งวิวตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้หนูเห็นน้ำหมอกหนูก็เลยอ่ะ สิพาน้องพัดมาเก็บหอยโข่งแถวนาค่ะนี่ เดี๋ยวสายๆ ก่อน แหมบ่เห็นเด้อ โอ้ ลุงนี่สะเจ็บสนบีเขา มาเช้าเลยเนาะ ไปเบิ่งหน้าหลวงเขากันเนาะ ยังไม่ทันนึ่งข้าวเลยนี่ 9 โมง สวยค่ะ สวย สวยแต่เช้า เดี๋ยวหน่อไม้ไผ่ก็ออกนะคะนี่ อ้วนๆ อันนี้ก็สิเป็นจุดนาหลวงของเราเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเราเข้ามา นี่คือสวยไหม มาลง โบ้ย คนอะ ไปแล้วจ้ะหนุ่มน้อยนะคะ เบิ่งทางนาหลวงค่ะเนี่ย สวยค่ะ สวย เนี่ยบริเวณกว้างๆ นะคะ บ่เห็นหยังเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เขียดน้อยมันสิไปหาลงแถวหนองน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าบ่มีหนองก็สิบ่เห็นมี บ่ค่อยมีนะคะเนาะ ค่ะ เบิ่งทะเลหมอกเฮา ค่ะ สวยค่ะ อันนี้ทุ่งนาหลวงเฮานะคะเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้ก็สิเป็นป่าไผ่นะคะกดหน่อไม้ทางเบิดค่ะ นี่ ลงไปขันมันออกนะลงไปหาสับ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 มาเลยค่ะ ค่ะส่วนมากก็สิเป็นพวกเที่ยวทางนะคะ เข้ามาแล้วเขาก็จอดรถแวะหากันนะคะแถวนี้ ค่ะ ฟังเสียงกบเสียงเขียด ค่ะ สวยค่ะหนูว่าสวยค่ะบ้านหนูเนาะ ตื่นมาเห็นน้ำหมอกตกอ้าวสวยแท้ มาเร็วขึ้นรถเร็ว เดี๋ยวได้กลับบ้าน ไป บิ๊ก บิ๊กกลับบ้านเอาไปเนี่ย เพื่อนคู่ใจนะคะไม่หักหลังแล้วก็ไม่เยเสด้วยนะคะ ไปไหนไปได้บิ๊ก บิ๊ก ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ